แค่นี้แหละเขาก็ช่วยโฆษณาให้ที่ร้าน
ค่ะสวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ เป็นผ้าไหมทอยกดอกจากร้านในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นสีเคมีให้คุณผู้ชมชมเพลินเพลินทอยกดอกลายลูกแก้ว ส่วนลายผ้า <laughs> อันนี้ไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นลายอะไร น่าจะเป็นสีเคมีนะคะ มีหน้านางแบบสมปักโปมค่ะ ให้คุณผู้ชมชมเพลินๆ แต่ถ้าสนใจก็ถามไถ่แล้วก็ทักทายได้ เพราะว่าไกด์แพทไม่แน่ใจราคาเนื่องจากว่าผ้าไหมพวกนี้อยู่ประมาณสัก 3,000 อัพ เนื่องจากว่าแม่ค้ากำลังขายอยู่ก็จะไม่ทราบราคา เพราะฉะนั้นให้ชมกันเพลินๆ นี่คือผ้าไหมแบบนุ่งหน้านาง สวยไหม นี่คือสีเคมีค่ะ สีเคมี
นะ
นี่
สวยนะนี่มันกรอบอยู่ข้างล่างอ่ะ
ค่ะ ดูกันนะคะแล้วความสุขของคุณผู้ชมคือ
โทนกับ ชมพู
การชมผ้าไหมเพลินๆยามว่างนะคะ นี่นะคะเห็นไหมอยู่อย่างเงี้ยจะสวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยไหม สวยมากนะคะ นี่สวยมากๆ แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะไปทำเป็นนุ่งสำเร็จตัดผ้าถุงสำเร็จหรือว่านุ่งสดได้หมดถ้าสดชื่น
ถ้า
นะคะ วันนี้มีคุณผู้ชมที่มาจากศรีสะเกษมาซื้อถึงที่สุรินทร์ขอบคุณมากๆเลย ที่มาช้อปปิ้งที่สุรินทร์แล้วก็มีคุณผู้ชมที่รับชมจากละหารทราย มาซื้อผ้าไหม บอกว่าชอบผ้าไหมสุรินทร์จะนำไปจำหน่าย โอ้ยินดีเลยค่ะ มาเลยมาเลยมาเลยนะคะ มาเลือกเองมาจับต้องเองได้เลยค่ะ ราคาเบาๆเห็นไหมคะ สวยไหมคะผ้าไหมสุรินทร์เป็นทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยค่ะเห็นไหมนี่ค่ะนะสวยไหมคะ สวยมากร้านน้องตรีนุชนะคะ คุณตรีนุชนี่จะเป็นลายทอยกดอกแบบนี้นะคะนะคะ สวยมาก
คนในจะใช่แอปเนี่ยมันก็มันยามันก็ไม่
ค่ะ มาต่อร้านนี้ค่ะ ร้านคุณแตนนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์เยอะแยะมากมายร้อยสีพันลายนะคะคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันเยอะค่ะ เยอะมากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเดินมาต้องมาจับต้องมาดูมาเองปลาคาร์ฟผืนนี้สวยมากเลย เขียวค่ะ เขียวเหนียวซับ นี่นะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก มีสีธรรมชาติสีเคมีมาเดินมาซื้อมาจับมาต้องมาดูนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ มากันได้ทุกวันเสาร์ 6 โมงถึงเที่ยง หน้าอาคารศาลาการเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจะได้ชมทุกคลิปของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นี่เป็นร้านที่ไกด์แพทถ่ายทำให้ชมนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ